วันนี้คุณจะขายยาสีฟัน ครูถามคุณนิดนึง วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปไม่เหมือนสมัยก่อน คุณรู้ไหมสมัยก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเนาะเมื่อประมาณที่ครูเริ่มขายอะค่ะ โอ้ยคุณเชื่อไหมเราพูดได้สากกะเบือยันเรือรบทุกอย่างที่เป็นความจริง เสียวฟันเป็นฟันเลือดออกหรือว่าฟันมีหินปูน หรือว่าฟันเหลือง หรือว่ากินกาแฟเยอะหรือว่าปากเหม็น หรือว่าฟันเป็นแมงเราพูดได้หมดเลย ว่าใช้อันนี้สิเราดี ใช้อันนี้สิเราดีเราพูดได้ แต่ในวันนี้เขาห้ามพูด
โฟกัสไหมครับ
<laughs> พอพูดไม่ได้ฟังนะคะ พอพูดไม่ได้ว่าสรรพคุณช่วยอะไร คนก็จะตีโจทย์ไปเหมือนกันว่ายาสีฟันช่วยก็คงจะเบเบคงจะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันพูดสรรพคุณไม่ได้ถูกต้องไหมแต่วันนี้ค่ะ
ใช่
ถ้าสมมุติคุณบอกว่ายาสีฟันอันเนี้ยมีส่วนประกอบของอะไรบ้าง เช่นข่อยใช่ไหมพี่โออ่าพี่โออ่านสิด้วยสายตาพี่โอจะดีเอ๊ะ
การพู เออก็จะมีชะเอมนะครับมีการพูนะครับมีสะระแหน่
อ่าการพู
มีสเปียร์มินต์มีว่านหางจระเข้แล้วก็ใบฝรั่ง
อ่ะ
ครับผม
ที่สำคัญที่สุด
ใบบัวบก
ที่สำคัญที่สุด
ครับ ก็เป็นแบมบู
น้ำแบมบู
ครับผม
ฟังนะคะทุกคนส่วนประกอบส่วนใหญ่เขาใช้น้ำธรรมดาตีใช่ไหมคะเขาใช้น้ำโดยปกติเขาจะใช้น้ำแร่หรือว่าน้ำที่กลั่นออกมาแล้วค่ะมาในการตีสมุนไพรในการที่เขาจะต้องนำสมุนไพรอะค่ะมาบดแล้วก็ตีตีละเอียดตีเนียนนะคะเขาก็จะมีเครื่องเนาะหลายคนจะเห็นใช่ไหมคะเป็นเครื่องสแตนเลสเขาก็จะตี
อืม
ในระหว่างตีอะค่ะเขาก็จะมีเขาก็จะใส่ผสมสูตรเข้าไปนะคะ
เหมือนกับการเป็นเครื่องกวนนั่นแหละ
อ่าเป็นเครื่องกวนทีนี้
เป็นเครื่องกวน
ส่วนใหญ่บางที่ก็ใส่น้ำแร่บางที่ก็ใส่น้ำธรรมดาน้ำสะอาดธรรมดาอะไรแบบนี้ค่ะแต่ของเราอะค่ะเลือกใช้น้ำแร่แล้วก็เลือกใช้เราเลือกใช้น้ำแร่แล้วก็เลือกใช้น้ำสกัดจากเยื่อไผ่
น้ำสกัดจากเยื่อไผ่ ครับ
มันจะตอบโจทย์ปัญหาเหมือนกันยาสีฟันถ้าธรรมดาคุณไม่ได้เสียวฟันคุณก็ไม่ซื้ออยู่แล้วฟันคุณไม่เลือดไหลคุณก็ไม่ซื้ออยู่แล้วคุณไม่มีคุณเป็นคนไม่มีหินปูนคุณไม่ซื้ออยู่แล้ว
เขาเรียกว่าคุณไม่มีปัญหา
ฟันคุณไม่เหลืองคุณไม่ซื้ออยู่แล้ว
อืมใช่
หรือกลิ่นปากคุณไม่ได้แรงไม่ได้เหม็นพูดกับใครแล้วก็กลิ่นมะลิออกคุณไม่ซื้ออยู่แล้ว
อืม ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณมองดูแล้วอันนี้คือลักษณะของการที่คนที่จะเข้ามาขายค่ะต้องรู้ก่อนนะว่าทำไมคนซื้อถึงตัดสินใจซื้อคุณ คุณเลือกสินค้าที่เขาพิจารณาได้จากส่วนประกอบ
ครับ
นะคะอย่างเช่น เขามีปัญหาอย่างที่ครูบอกเขาถึงตัดสินใจซื้อถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาก็แค่แปรง เอาเอาพวกเศษอาหารออกก่อนนอนเขาก็ซื้ออะไรก็ได้
อืม
เขาซื้ออะไรก็ได้แต่วันนี้ไม่ใช่
ใช่ อืม
ไปถ้าราคาเบอร์นี้แล้วได้แค่นั้นไม่ต้องซื้อ อันนี้เชื่อครูเหอะไม่ต้องซื้อแพงไป
จริงจริงจริง โอ้ยอืมใช่ใช่
พูดเพราะฉะนั้นฟังนะคะเราไม่ได้ออกมาเคลมใดๆทั้งสิ้นแต่เรากำลังจะบอกคุณว่าลูกค้าตัดสินใจซื้อของแพงหรือตัดสินใจซื้อของจากส่วนประกอบพวกนี้
ครับ อืม
เพราะเขาต้องมีปัญหาถูกต้องไหมคะทีนี้ของเราอะค่ะเห็นไหมคะเราก็ซีลอย่างดีนะคะปิดอย่างดีเหมือนเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะอ่าทีนี้จะบอกว่า
แน่นอน ถูกต้อง ด้วยฟอยล์ครับ
ยาสีฟัน โดยปกติเราก็จะปืดใส่เต็มเต็มอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้ค่ะเหมือนที่เลขาโบพูดเมื่อเช้าค่ะจะถั่วเขียวจะถั่วขาวจะถั่วเอ่อจะเม็ดข้าวโพดเอาเม็ดน้อยๆหน่อยนะเม็ดข้าวโพดคุณฟังดูนะคะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
นี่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 
อ่านี่นะคะคุณดูนะอ่ะ เนี่ยค่ะ
แค่นี้พอ
หลายคนไม่เชื่อนี่ก็พอค่ะพอเลย คุณเห็นไหม ถ้าบางคนนะคะอ่ะอยากอยากอยากเอ่ออยากหอมๆเยอะๆอ่ะพอแล้วนะคะแค่นี้พอนะคะอันนี้พอจริงๆแค่นี้จริงๆแล้วลองดูค่ะฟองหรืออะไรก็ตามนะคะมันจะไม่มีการกัดปากมันจะไม่อะไรเพราะว่าทุกอย่างเป็นสมุนไพรและถ้าเกิดสมมติว่าเราอะค่ะเฮ้ยระหว่างวันเอาไงดีอือหือแล้วเจอคนที่แบบว่าเฮ้ยหล่อ
เพิ่มเข้าไปอีก แค่นี้แค่นี้เอง นะฮะ อืม อ่า เฮ้ยเราก็จะต้องไปด้วยก็ต้องเข้าไปหาเขาด้วยอย่างเงี้ยเออ
เออเฮ้ยน่าเอาไงดีแอะอย่างเงี้ย อ่ะนะคะ
แล้วทำไงต่อปุ๊บ
กู้ไว้ทั่วปากเลยค่ะ
อืม
พอเลยไม่ต้องไม่ต้องถุยออก กลืนได้เลย
นานไหมนานไหมอยู่ในในในเนี้ยเรากลัวนานไหม
ไม่ ก็เอาที่สบายใจ
เอาจนแบบว่า
เอาคุณเอาคุณสบายใจแต่ฟังนะคะอันนี้เป็นวิธีของครูมันจะออกเค็มๆก่อยๆจริงมันจะหอมเลยเอาเป็นว่าคุณแตะเสร็จคุณก็กลั้วแล้วคุณก็ไปบ้วนทิ้งก็ได้หรือสองคุณมีน้ำอยู่ใกล้ๆใส่น้ำแล้วก็แล้วทิ้งได้เลยจบเลยค่ะฟังนะคะทุกอย่าง
อืม เออเฮ้ยมาเลยกลิ่นมาเลย อืม บ้วนอ่าได้
การขายสินค้าทุกอย่างค่ะมันจะมีคุณสมบัติพิเศษที่มีมันพูดไม่ได้ ห้ามพูดพูดแล้วดูเป็นเกินความจริงทั้งๆที่คุณลองไปศึกษาดีๆมันคือความจริง
อืม
อย่างเช่น สมุนไพรเรียกว่ายาแต่ก็ห้ามพูดว่ายาก็มี
อืมใช่
เพราะมันมีตัวกำหนด กฎหมายกำหนดมันมีสิ่งที่มันถูกกำหนดเพราะฉะนั้นพอถูกกำหนดมันเลยกลายเป็นเราไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดเข้าใจยัง